มาจิด้าสู้ไม่สู้
เออสู้ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วพี่น็อตมาบูมกูตอนกูเพิ่งตื่น
Scanning ahead.
ไซเฟอร์ด้วย
Shock dart.
พลิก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 กลับมา มีตัวช่วย
ผมมี
สวย กวางเปิดกวางเปิดกวางเปิด
사냥감 처치.
ไม่โดนนี่ผม
Scanning ahead.
ส่วนบรอแท็ก
เจอหินไม่ชินตาเลยกูเพิ่งตื่น
ไหลค่าดิ มาสมองสมองใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาแฟดปะล่ะเอาแฟดลองได้ปะล่ะ
มีตัวลง กลับมาได้ปะช่วยเล่น
ไม่โดนเลยไม่โดนเลย
65
กูจะมีดฟันซะหน่อย เตอร์
เชอรี่ต้องบน
เก็บสไปค์กลับมาได้ปะ กลับเลย สวยโล
กลับเข้าดีนะระวังเมนเดียวพอพี่
บ้านตัว
เจ็บเจ็บเจ็บหลัง
ฆ่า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 
Sleep, brother.
อยู่เมนเจ็บ
เจ็บอยู่เมนล่าสุด
โลเล่นบ้านกับเพื่อนเลยโล
One enemy remaining.
ไอ้แค่นี้บ้านพอเดียว สวยบ้าน โดนครับ
ทาวเวอร์ตัวนึง
สองตัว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 มันมี
간단하네.
ได้แถบ
ผมจะว่า
สวย
ไซเฟอร์อยู่
Revealing
ไซเฟอร์อยู่บี
ซิตี้
ไม่โดนไม่โดน
อยู่ได้พี่น็อตได้สิ
โอ้โหเฮียมันรู้มันเล่นกับกูเซฟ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  ในไซส์เซฟเฟอร์ตัวเดียว ปานั่งได้
Pulling them in. No
ถอยเลยไม่ได้หรอก ได้ยินเสียงมันแต่ไม่ได้ช่วย ออกปะหนึ่งสอง
80 80
처치 확인.
ไอ้บีลิง
Scanning ahead.
วอนอย่างนี้เลยปะ
กลับมากลับมา โซฟาใกล้
Last player standing.
กลางมีโซว่า
좋았 어.
ได้ได้ได้
ปืนตัดปืน
กลางอีกตัวถ้าเกิดตัดกลางได้
스파이크 확보 완료. 30초 남았습니다.
ผมว่าเรารับจังหวะเดียวได้อะโยรุ
ไปกี่ไหลได้
พี่ไหลคนเดียวพี่เดินเข้าไม่ได้
ไปตาย
เจ็บ back site เจ็บ back site
Revealing area.
No more.
ระวัง tower ระวัง tower ระวัง tower
เออดู tower อยู่
ที
วางปิดนะดักเดี๋ยวเล่นด้วยกัน
I take them out.
ไอ้โดดมาตัวนึง
One enemy remaining.
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยสวย
เอาเลยเว้ยสาวคิวแรกเว้ย
มันมาเจอกูหมดเลย
Concealment.
ตัวเดียว
มันรู้ว่าเราไม่อยู่เอนะพี่
เข้าดิ
เฮ้ย
ครับตัวเดียว
Quawepa.
กลางเอ้ยช่วยตายมีแฟลช
무덤으로 보내버려.
สองตัวลิงกับ tower
One enemy remaining.
เล่นด้วยกันได้เล่นด้วยกันได้
Planter standing.
บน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 
มันมีเวลา
สวยแล้ว
มันทำอะไรบ้าง
อยากเท่ไง
ชวนมาชวนมาอยากบิดตอนนี้เจ็ดดิ้งตาย
สวย
มันเดินหลังได้น่ะ
แถบอยู่นี่
Right there.
เดี๋ยวเข้าไปเลยเดี๋ยวเข้าไปเลย
บีได้แล้วเล่นบี
มีได้มีได้แล้ว
สองคนสองคนดู tower ให้พี่หน่อย
My ultimate's ready.
ไม่ต้องกลัว
One enemy remaining.
มีตัวบ้า
บ้านบ้านตัวนี้บ้าน
บ้านมัน
บ้านมันบ้านมัน
นั่งโยกไปหรอก
Flawless.
มันโดดทำไมอยากมีปีกแล้วเฮีย
อย่ามีปีกเอ้ย
อยู่ tower เอาไว้
เฮ้ยโอ้ยเนี่ยมันมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย
แต่มันต้องเอาปืน
ขวาขวาที่ขวาที่ขวา
กลับ B ไปเลยกลับ B ไปเลยเก็บ spike กลับ B ได้ปะ
ไซเฟอร์อยู่เสีย smoke
ไว้
เก็บไซเฟอร์กับ smoke โอเมน
Gone.
โอ้โหไว้อีกตัวเฮ้ยไม่เก็บ spike กันเหรอไอ Cypher ชอบเล่นตรงขวา
จริงเหรอนะมาแท็บเลย
ไว้มีปืนมันมีปืนสามกระบอกนะ
เออเอาเลยเอาเลย
โอ้หลัง
ผมมีดูดผมมีดูด
สวยเช่ใจเย็น
รอเช่เดินขวาได้น้อง
ว่าอยู่ด้วยกันยิงตัวปู
อื้อหือ
สวย
สายสายสาย
เฮ้ยโอ้โหมันได้ไหลออกมาไว้อยู่ตรงกลางหลังเสา
ทอมิทอมิ
สว่า tower
โดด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 
สวยชนะได้ชนะได้ไว้มี ulti อ่ะสวยเล่นด้วยกันเลยคู่
เรียนด้วยกันเลยไหม
ห้านัดนะพี่
เล่น main เลยก็ได้แต่ไปเลยลง
แฟดเล่นเลยแฟดเล่นเลยฮะ
ระวังดัก flank
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
แฟดหลอก
กูบอกไม่มีแล้ว
แฟดหลอกไงเอาก็แฟดหลอกไม่แฟดจริงเห็นไหมล่ะหลอกออกไปแล้ว
เพื่อนบอก
ให้มันมองไง
เออไม่เก็บเลยนะบ้าเลยนะ
ว่าเออเล่นเปิดเสียงไปเลยอ่ะแบบว้าวอ่ะ
가져갈게.
ล็อกไว้นะ
센서가 작동했다. 아군이 한 명 남았습니다. Standing.
ขวา
อ้าวไม่ตาย
ไม่ได้
พี่130
มันเสียสอง
โอ้ย
เราได้
ฆ่ากู
ซ้ายขวา
Get out of my way.
Taken out.
ขวาตัว
Revealing area.
ไปหน่อย
ขวาชิดตัวหนึ่งพี่ขวาชิดหลังกล่องหลังกล่องเลย
เฮ้ยมันโดดขึ้นกูเจ็บ
สองตัวสองตัว
กับเอนะ
หมดแล้วหมดแล้วอยู่นี่มาแล้วอยู่นี่มาแล้ว
ตัวนึง
ทาวเวอร์ตัวอีกตัวเช่
อ๋อหมดแล้วมันวาร์ปมาหา
One enemy remaining.
ตัวนึงอยู่ด้วยกัน
ตัวหนึ่งมันติดนะ
มีโดนพี่มีโดนเล่นเล่นโดนเลยไม่ขอตายแล้ว
ไหวยังวะ
หน้ากูเนี่ย
That is cold.
ฮะมันโดนกูจับขาหลอกไอ้เหี้ย
โทษ
โอ้เยอะเยอะโอ้เยอะเยอะตายอ่ะ
ซ้ายซ้ายซ้ายชิดตัวหนึ่งซ้ายชิดตัวหนึ่ง
นี่หมดนี่หมด
ไอ้เช่
Last player
เอาเลยเอาเลย
สองตัวสองตัวสู้เลย
โอ้90สุดละ
ห้าตัว
มาสามคนมาสามคนมา
สามวิ่งไอ้สัตว์
ขึ้นให้ขึ้นใช่ปะ
ไม่
ยิงเลยยิงเลย
เฉยโดดไปละ
เกินโอ้โหไลท์
Last player standing.
ไลน์อัพไปเฮีย
เกิดอะไรเฮียปืนเราไม่สู้
เรา
อะไรเบิด
Ready.
เออยิงทะลุสมอง
어디 소리만 내봐.
แขนให้เอาปะ
โอ้โหลงเจน
สวยพี่ไอ้มุมขวามุมขวามีตัวนึง
เดินเช็คขวาได้
스파이크 설치.
เดินเช็คขวาได้
친절을 베풀었지.
เล่นขวาเลยพี่แฟดสวย
ขวาต่อย
สวยพี่
ในซ้ายสวย
พี่
เฮ้ยโล
ไอ้เนี่ย
ไอ้โลจนมาจนมาเลยโลยิงโอเมนแฟนเล่นคนเดียวได้ปะเยี่ยม
ได้ได้
ดีเข้า
สวยเช่
อยู่
เยอะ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 เจอเจอ
แบ็คไซด์
ตัวได้เปรียบ
ใช่ใช่รอได้น้องรอได้
30 seconds left.
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
Spike planted.
กูมี recon เดี๋ยวรอ recon ให้
That's three.
ไอ้ว่าอยู่ที่วางเลย
There they are.
One enemy remaining.
ซ้ายซ้ายซ้าย
หายขาวแล้ว
Shock dart.
ซ้าย
หายขาวแล้ว
โอ้แบ็คไซด์
สวย
ไอ้เหี้ยเดินเป็นเพื่อนเลยสัตว์
พี่เพนเอาเลย
recon ให้ recon ให้ใจเย็น
เอ
Enemy down.
เจอกับเฟนพี่ขอเล่นได้ปะเอ็งจะเล่นใช่ปะ
ได้กลาง
สองตัวสองตัวสองตัว Cypher 101สวยเล่นไปเลยเช่
One enemy remaining.
โอ้
เอ้ย
Defenders win.
ตัวสโลว์ตัว
ลองบด สวย
มีซีทีซีที
เฮ้ยออก
ทีออก
รอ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 มา
ขาว
มีสโมกป่ะ
มีแฟลชป่ะ
มามี
ซีดีมาซีดีซีดีมา
แฟด
รอ
ได้ดีซีทีหมดเลย
ตัวเฮ้ย
แฟด
เอา
เฮ้ย สวย
โอ้ไม่ยิงโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้
ไอ้เหี้ย
ทีทีตัว
เฮ้ยเมน
ไม่
ซีที
จะเดิน เฮ้ย
ทีทีตัวนึงกับแฟง
กองเล่นได้เพื่อนโอ้ย
ก็แพ้ยัดฟัง
เออ
적 교전 중 사망.
เจน
มาเก็ตขาว
มีเลนมีเลนมีเลนสวย
ไออยู่หลุมอยู่หลุม
One enemy remaining.
เล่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 
สวย
생존자들은 쉬어. 내가 정리하지.
เปิดโอ้โหหลังมา
นี่ปะ
เราต้อง
ไม้ต้นไม้แล้วต้นไม้ตายเขาได้เอง
โอ้ให้เว้นนะ
เฮ้ย
ไม่
อยู่ช็อต
ผมลง
เทวันดอล
One enemy remaining.
สวย สวย
มีอันติเล่น ระวังเมนตอนเดินเข้าให้โลได้สวยโลใจเย็น มีแดดมีนะ กระโดด
Last player standing.
สวย
One enemy remaining.
เล่นเวลาได้ แอนที
มาแล้ว
ชนมาชนมา
ไอ้สี่กระบอก
พี่กัน
เอ๋สแกน
มันวิ่งมาขวาตัวหนึ่ง
มันกูมีใช่ไหม
ทาวเวอร์ทาวเวอร์ทาวเวอร์การ์เด้นมาร์เก็ตเฟกได้นะให้โลเฟกได้ ต้นไม้ตัวหนึ่ง
อยู่หลุม
อะไรนะ
막아보시지.
หลอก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 เข้าบีได้ป่ะ
One enemy remaining.
ตัวว่าอยู่ในบีล่าสุด
อยู่ในบีใช่ไหมโอเค
ล่าสุด
ใช่เหรอ โอ้กูก็ว่าเดินมาแล้วกูยังรอดอยู่วะ
ปัญญาอ่อนนี่อ่อนนี่อ่ะ
목표 제거.
รู้อีกตัว
ไทยไทยไทย
ฆ่าได้
ไปเอาสไปร์หน่อยคนนึง
เจนเจนเจน
เฮ้ยทิ้งหน่อยฮัลโหล
ไม่ตาย120
Last player standing.
ต้นไม้ฆ่าได้
40นะ
One enemy remaining.
เรียกเรียกกู
Tower ปะ Tower
ตัวแล้ว
แฟงแฟงแฟง
ใกล้ใกล้พี่เชื่อ
เฮ้ยช่วยหน่อยหลังกล่องหลังกล่องช่วยหน่อยเฮ้ยตัวหน้าสมองสวย
แอมเบอร์มันเดินอะไร
ทีพี่ที
เบอร์มันเดินอะไร
ทีพี่ที
เสียแค่ผมเสียผมกับ
คืออะไรวะไอ้เหี้ย
เรียกเข้ามายิงเรียกเข้าหน่อย
มาได้ Phantom นะ market อะได้ Phantom นะ market อะมาได้ Phantom
정해봐.
market ตัวหนึ่ง market
ตัวร้อยวาง
적을 제압한다. 섬광탄이다.
ดัง
살려주는 건 설계가 되어 있지 않아서 말이야.
โหด bro โหด bro
มันยังไม่รู้ว่ากู
Neutralize.
ตัวว่าอยู่ในบี
มันสโมกกลาง
ไม่มีใครเลยทำไมมันยิงกูได้
ดูกลางให้
นั่นหนึ่งอันที่เก็บบอมให้ผม
เฮ้ยโอ้ยซ้ายเช่
Enemy remaining.
ตัวไม่รู้
อีกหนึ่ง
เอา
ไม่นะถือมีดเลยเมื่อกี้
อะไรนะ
เอาไปไหมโอเค
ไอ้เหี้ยเจ็ด
เฮ้ย market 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 ตัว
섬광탄.
ขวาพี่รอ
ขาวตัวอะไรไม่รู้
เป็นกับวิ่งมาเป็นมิดคนกลางไว้
ตัวหนึ่งบอ
มันออกแล้วกูว่าเจ็ดดันเมนกูนะ
ใช่มาที่กลางได้ปะมาที่กลางได้ปะเอฟเอฟ
โอ้อยู่นี่หมดเลยพี่อยู่นี่หมดเลยอยู่นี่หมดเลย
โล่
ครบครบอยู่นี่ครบ
โล่โล่วางเลยวางเลย
소란 피우지 말고 조용히 가라고.
ปั่นจักรยานที่
กูล็อกกลางให้หน้าเอดัน
ตาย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 
ครบครบ
ไอ้ข้า
กลางครบกลางครบกลางเช่
ไอ้ข้าฆ่าฆ่ายี่
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วกลางของตัวตรงนี้ขอดยัดขอดยัด
โตชอบด้วยจัด
One enemy remaining.
กลางกลางกลางตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
Standing.
ไหวไหม
มันแมสว่ะเฮีย
ดีละ
สมมติผม8วิอ่ะ
รอแฟนได้ไหมพี่
รอแป๊บนึงได้ไหม
รออยู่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 
ฝั่งนู้นรอฝั่งนู้นรอ
ขอ3 วิเดี๋ยวผมแฟนเช็คให้พี่เฟรน
พยายามหาค่ายัง
เฮ้ยแฟดเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
under under under
กดเลยพี่กดกูอยาก
One enemy remaining.
กดเลยพี่กดกูอยาก
One enemy remaining.
โอ้ let's go น้อง
เดินไม่ได้แต่เดินเมื่อยเลยกูเฮีย
เดินมั่วไม่ได้ไรไอ้เหี้ยมันแฟดไหนสายกูยังโดนแฟดอยู่เมนอ่ะเอ้ยมีนะบีสวยอีกตัว
หน้าบีเหรอ
ได้
จะป่าดีป่ะผมมาได้
Revealing area.
ไม่ออก
น่าจะเดินกลับครับสวยมีตัวหน้าเมนอยู่หน้าเมนยังไม่เข้าตัว
สอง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 เบรกได้
ชัวร์
섬광탄.
한 명 남았습니다.
자, 이제 끝이군.
กลับได้ใช่
เลย
Top mid Chamber
ตัวได้เปรียบกลับได้นะ
Top mid Chamber
หลังพวกเองก็
한 명 남았습니다.
เก็บโบล็อกให้หน่อยดิชาวเวอร์เนี่ยหัวกูโบล็อกแค่เนี่ยแบบเนี่ย
พี่ต้องรอสแปมอย่างเดียวไม่เป็นไรต้อง
สองตัว
장애물 제거.
พี่ทำมิดปะ
ไม่เห็นเลยน้อง
นี่ตาย
On B.
กูขอหน่อย
ใช่ไหม
หลังบ้าน
อยากได้มีดอ่ะ
ไม่ทันนะดิมิดเอ็งบอกช้าไปไอ้โรมันตีแล้ว พี่ในหัวพี่กูขอคิวหน่อยกูขอคิวหน่อย